สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาดู random กันนะ ในหัวข้อที่ว่าเสน่ห์ของคุณที่เขาไม่เคยลืมในตัวคุณเลย มีอะไรบ้างเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามานะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ เสน่ห์ของคุณที่เขาไม่เคยลืมคุณในตัวคุณเลยเนาะ อ่ะ อาจารย์สับแล้วแหละ นะคะ เสน่ห์ในตัวคุณที่เขาไม่เคยลืมเลยอะมีอะไรบ้าง โอเคค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเนาะ เสน่ห์ในตัวคุณที่เขาไม่เคยลืมเลย อันดับแรกเลย โอ้โห ตอนนี้นะ สิ่งที่เขาไม่เคยลืมเลยก็คือ นี่ไง ภาวะการเป็นผู้นำของคุณไง สภาวะการเป็นผู้นำของคุณเนาะ คือ เขาอาจจะได้รับปัญหาอะไรมาก็ตาม และคุณน่ะ มีสภาวะการเป็นผู้นำค่อนข้างสูง มันไม่ได้หมายความว่า คบกับคุณแล้ว หรือคุยกับคุณแล้วอ่ะ เขาจะต้องเป็นผู้นำอย่างเดียว คุณในทางกลับกันนะ เขามีปัญหาเนี่ยนะคะ ไพ่ดาบเกิดขึ้นแหละ คุณสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้เฉพาะหน้าด้วย หรือเป็นที่ปรึกษาที่ดี ฉะนั้นในเสน่ห์ในตัวคุณ คุณเป็นผู้หญิง ในร่างผู้ชาย หรืออาจจะเป็นผู้ชายที่ มีความแข็งแกร่ง และเป็นภาวะการเป็นผู้นำสูงมาก ซึ่งเขาแบบรอคอยมานานแล้วอะ แล้วเขาก็เจอตรงเนี้ย ฉะนั้นเขาก็แบบหลงเสน่ห์คุณนะคะ หลงเสน่ห์การเป็นผู้นำ ภาวะการเป็นผู้นำ การพูด การทำงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ไง แล้วทุกครั้งที่เขามีปัญหาทางความคิดหรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ทางความคิดเนาะ คุณก็จะเป็นคนคอยอยู่ข้างเขาเสมอนี่ไง นะ คุณเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอ นะคะ งานเขามีปัญหา คุณคอยพูดคอยตักเตือนเขา ให้เขามีสติอ่ะ นี่ไง โอ้ พอเขามีปัญหาปุ๊บ คุณเป็นคนแรกเลย เสน่ห์ของคุณก็คือคุณเป็นคนแรกเลยเนี่ย ที่มีอยู่ตรงนี้นะ คุณจงภูมิใจนะ คนที่มาดูแรนดอมนี่นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ จะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะคะ จงภูมิใจนะ เขาอะมองคุณเป็นภาวะการเป็นผู้นำค่อนข้างสูง และเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอบอุ่น มีความอบอุ่นมากนะเนี่ย พอคุยแล้วเขารู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกสบายใจตอบโจทย์ทางด้านความคิดของเขามากเลยสบายใจมากอยากจะคุยไปเรื่อยๆนี่คือเสน่ห์ของคุณนะและคุณก็สนใจคนรอบข้างเขาด้วยไม่เพียงเพราะว่าคุณน่ะสนใจเขาอย่างเดียวทุกอย่างรายละเอียดของเขาอย่างเดียวนะคุณสนใจ รวมไปถึงครอบครัวเขาญาติพี่น้องเขาวงศาคณาญาติเขาหรือแม้กระทั่ง อะไรที่คุณเคยสนใจเขาจะเก็บรายละเอียดมากเลย ฉะนั้นเสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยค่อนข้างมีเยอะบอกแล้วจงภูมิใจไว้นะนี่ไง ความมีเสน่ห์โมเมนต์คำพูดอะไรอย่างเงี้ยโอ้นี่ไงเห็นไหม star ก็คือเสน่ห์ star ก็คือไพ่ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วในตัวคุณมันเป็นผู้หญิงคนนี้กำลังแบบ เทน้ำก็คือใจคุณคุณเป็นคนใจเย็นจิตใจดีมีความคิดที่ดีรักธรรมชาติอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันเขาจะชอบตรงเนี้ยความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยไงรักครอบครัวเห็นไหมไพ่ Wheel of Fortune ก็คือไพ่บ้านรักครอบครัวรักคนรอบข้างรักความเป็นอยู่รักธรรมชาติเหมือนเขานี่คือเสน่ห์ในตัวคุณมันไม่ต้องปรุงแต่งเยอะนะคะคนบางคนเนี่ยเห็นไหมต้องปรุงแต่งเยอะมากเลยกว่าที่จะแบบทำให้ตัวเองดูดีดูสวยดูหล่อดู smart ดูเท่แต่ตัวคุณเองอะเอาจริงๆนะตัวคุณเองเอาจริงๆแทบไม่ต้องทำอะไรเลยคุณมีเสน่ห์ในตัวเองแม้กระทั่งแววตาคำพูดมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้ใหญ่มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมีมารยาทฉะนั้นเสน่ห์ของคุณเนี่ย ไปจังหวะบางคนเนี่ยจับพลัดจับผลูนะมีลูกเล่นมีไอเดียมีแบบ มีการทำแบบอาหารไปเสน่ห์ไปจังหวะก็คือการทำอาหารเสน่ห์ไปจังหวะก็คือการทำอาหารเห็นไหมเนี่ยการทำอาหาร บางคนชอบกินอาหารนะชอบทานอาหารไม่ชอบที่จะไปทานอาหารที่ นอกบ้านและบางคนก็คือเนี่ยเสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยบางคนเขาจะชอบแบบ ในตัวคุณก็คือ คุณชอบคุณเป็นคนที่แบบ รักธรรมะธรรมชาติไม่พอรักธรรมะชอบเข้าวัดเข้าวา มันมีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกับเขาฉะนั้นเสน่ห์ของคุณมีเยอะมากจงบริหารเสน่ห์ของเราให้ถูกที่ถูกทางนะคะ แล้วก็เอาความสิ่งที่มันมีเสน่ห์อยู่ในตัวเนี่ย เอามาใช้เนาะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเขาชอบความแบบอันหนึ่งเขาชอบภาวะการเป็นผู้นำของเราเห็นปะภาวะการเป็นผู้นำความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เวลาเขามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบมาปรึกษาเราแล้วก็เรามีความอบอุ่นเรารักครอบครัวรักญาติพี่น้องเขารักในตัวเขารักรายละเอียดเก็บ detail เป็นคนที่ละเอียดอ่ะอ่อนน้อมถ่อมตน เราก็จงเก็บตรงนี้ไว้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมันจะไปกันได้ยาวมากๆเลย นะคะ จะไปด้วยกันได้ยาวมากๆเลย ถ้าคุณลองดู random นี้แล้วไปปรับปรุง อันไหนที่มันเป็นสภาวะ มันก็จะมีบ้างแหละสภาวะทางอารมณ์ของคุณอาจจะเป็นคนตรงๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนพูดตรง เป็นคนตรง เป็นคนแข็งค่อนข้างตรงเกินไป บางครั้งมันก็ดี เสน่ห์ของคุณคือการคนพูดตรง ไม่ยอมใคร แต่บางครั้งในสถานการณ์ถ้าวันใดหนึ่งที่คุณได้เป็นแฟนกันแล้ว โดยจริงจังจะต้องมาใช้กันเป็นครอบครัวกันอย่างเงี้ย คุณต้อง คิดให้ดีว่าความพูดตรงของคุณอะ มันดีไหม มันโอเคไหม นะคะ ลองฟัง random นี้แล้วก็ลองมาใช้ดูนะคะ ใครที่มีแฟนอยู่แล้ว หรือใครที่มีคู่หรือมีอันนี้อยู่แล้วที่เขาแฟนรักมากแฟนหวงหักมากก็คือมันก็คือเสน่ห์ปลายจวักมันเขาถึงได้บอกว่า ผู้ชายจะหลงผู้หญิงในการทำกับข้าว ในการผู้หญิงจะหลงผู้ชายที่คำพูด ภาวะการเป็นผู้นำอย่างเงี้ย บางคนน่ะเขาอาจจะเจอปัญหาในชีวิตมาค่อนข้างเยอะมากเลย พอมาเจอก็เหมือนเปรียบกับตัวคุณน่ะ สมมุติว่าคุณเจอปัญหาอะไรมา แล้วคุณมาปรึกษาเขา เขาให้คำพูดกับคุณที่ดี คุณยังรู้สึกดีเลยใช่ไหม ฉะนั้นก็เป็นเสน่ห์ของเขาอันนี้แหละค่ะ ภาพรวมตรงนี้ก็คือเสน่ห์ของคุณ มีภาวะการเป็นผู้นำ อ่อนน้อมถ่อมตน คือเข้ากับผู้ใหญ่ได้ รักครอบครัวเขา ทำอาหารเก่ง ร้องเพลงเก่ง แล้วที่สำคัญก็คือเป็นธรรมชาติ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง ฉะนั้น การเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งมาก เพราะว่าการปรุงแต่งมากมันจะทำให้ชีวิตคู่หรือการเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย มันเหนื่อย ฉะนั้นในตัวคุณตอนนี้ที่เขาหลงคุณก็คือคุณเป็นธรรมชาติมาก และเป็นธรรมชาติจ๋า เป็นธรรมชาติโดยที่แบบ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอะ หรือคุณแบบพูดนิดเดียว คุณก็มีความน่ารักอะ มี energy มีความน่ารัก มี endorphin ก็คือความสุขอะ ที่มันอยู่ตรงนั้น พอเขามองเขาก็จะเพลิดเพลิน ฉะนั้นนี่แหละคือเสน่ห์ของคุณ เขาก็ไม่อยากจะไปไหนเลย เหมือนแบบ เอ้ย ทำงานปุ๊บกลับบ้านมาเจอคุณแล้วเหมือนได้สารแห่งความสุข สารแห่งความสุข สารแห่งความอบอุ่นน่ะ เขาก็อยากจะอยู่บ่อยๆ หรือคุยกับคุณแล้ว ความรู้สึกมันค่อนข้างดี เขาก็จะคุยกับคุณบ่อยๆ ไม่ใช่คุยแล้วแบบ เฮ้ย ฉันไม่อยากคุยเลยเว้ย ทำไมอะ โอ้ย คุยแล้วรู้สึกเหนื่อย มีแฟนเหมือนมีแม่อะไรอย่างเงี้ย มีแฟนเหมือนมีพ่ออะไรอย่างเงี้ย อีกคนหนึ่งอะนะคะ ก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนดู ลองฟังดูแล้วเอา วิธีคิด นะคะ ตรงนี้ถ้าคุณลองไปปรับเปลี่ยนอยู่นะ โอ้ มันจะ อาจารย์ถึงได้ย้ำอยู่เรื่อยๆนะคะ มันเป็นการแรนดอมเกี่ยวกับ หรือการบริหารเสน่ห์ของคุณควรที่จะทำอะไรนะคะ ฉะนั้นคุณรู้ตัวอยู่แล้วตามไพ่เนี้ยมันบอกไว้อยู่แล้วก็ เอาไปปรับปรุงอีกนิดนึง แล้วก็มีความกลมกล่อมทางด้านเรื่องความรัก แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดดีเทลนิดนึง โอ้ มันปังมากเลย เชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูใน EP เนี่ยยิ้มแก้มปริเลยแหละ เพราะว่าหนึ่งในนั้นคุณมีอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะคะ สิ่งอื่นใดเลย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้หรอกเสน่ห์ในตัวเองอะถ้าเราไม่ปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติกับทางด้านเรื่องความรักที่มันถูกต้องอะอาจารย์มองว่ายังไงมันก็เก็ต มันก็โอเค มันก็ไปได้ มันก็คบกันได้ยาวนะคะ ความรักให้นึกถึงวันแรกที่เราคบกัน ความรักมันจะไปได้ยาว ถ้าทะเลาะกัน ผิดใจกัน ให้รีบดีกันซะ เคลียร์กันซะ อย่าปล่อยให้เนิ่นนานนะคะ อันนี้เป็นข้อเตือนและเป็นข้อคิดเนาะ อ่ะ มายิ้มกันได้แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมอาจารย์ลูกหมูด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน